โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมา พา ทำงานใหม่ที่แอดเพิ่งเข้ามานะฮะแอดเพิ่งเอาเข้ามานะครับผม ซึ่งมันเป็นงานที่เขาเรียกว่าเป็นงานส่งอาหารนะครับ ก็ได้น่าจะนะครับ วิธีดูก็คือเป็นนะครับ GPS ฮะ ครับ GPS แล้วก็ไปที่งานถูกกฎหมายฮะแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลย เห็นไหมงานส่งอาหาร new กดตกลง ครับแล้วก็ขับตาม GPS ไปเลยในแมปเห็นไหม จุดสีแดงๆจุดนั้นนะครับ เป็นงานใหม่ที่แอดเพิ่งเอาเข้ามานะฮะ ไป ทางก็ซับซ้อนไม่ได้ซับซ้อนหรอกผมขับมั่วเองอะ ตรงไป อยู่บริเวณหน้า ร้านพิซซ่าฮะ ไป ขึ้นตรงนู้น แล้วก็เดินไปตรงจุดสีแดงครับแล้วก็กด ตัว N ฮะกดตัว N รับงานมาแล้วแล้วก็ขับตามไปจุดสีแดงเหมือนเดิมครับ ไปหลุด ขับไป ขับตามทาง ขับไปเรื่อยๆฮะ ตัดไปตอนที่ ไป โอเคครับตอนนี้ ที่หมายอยู่ข้างหน้าแล้วนะฮะ จุดสีแดงๆ แล้วก็กดลงรถฮะแล้วก็ไปจุดสีแดง แล้วก็จะได้รับเงิน100 บาทนะฮะทำเรื่องขำๆครับ ขำๆไม่ต้องซีเรียสฮะ ถ้าใครว่างก็ไปทำได้ฮะมีงานอื่นเยอะแยะ โอเค ทำงานไปเป็นงานบุญครับไม่ต้องซีเรียส เป็นงานทำฟรีนะเป็นงานทำฟรีไม่ต้องใช้ตังค์ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับ ลาแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม